สวัสดีจ้ามื้อนี้พามาอยู่ที่ขงเบ้งออโต้คาร์สาขาลำลูกกาคลอง7มื้อนี้เฮาสิไปพบกับยายนกขงเบ้งออโต้คาร์ของเฮานะคะ พี่เวียสวัสดีจ้า พี่นกอยู่ไหม
น่านั่งสวยๆอยู่นั่นน่ะ
หรือว่ายายนกอ่ะ
นั่งสวยๆอยู่นั่นน่ะ
มาตามหายายนกวันเนี้ย
นั่นอยู่นั่นเลย
ไปเฮาไปเบิ่งยายนกกันนี่ เอ้ายายนกสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สิมาขอสัมภาษณ์จักหน่อย
อ่าฮะ
มาถามเรื่องคนทางบ้านเพิ่นถามมาหลายจ้ะ
อ่าฮะ
ว่าคันคนต่างจังหวัดหรือว่ามาค้าขายในกรุงเทพนี่เพิ่นสิออกรถได้บ่
ค้าขายในกรุงเทพได้สิคะทำอะไรอะคะ
แบบเป็นขายของออนไลน์จังซี่แหมจ้ะ
ขายของออนไลน์หนึ่งเราก็ต้องมีเพจละมีเพจมีสต็อกของเงี้ยค่ะหรือว่าเราจะแคปข้อความจากในข้อความมาก็ได้ใบสลิปที่เราโอนเงินโอนสินค้าให้ลูกค้าจริงอย่างเงี้ยค่ะอ่า
จ้ะ อ๋อ จ้ะ จ้ะ อ๋อคนทางบ้านเฮาก็ฟังเอาเด้อผู้ใดพี่น้องป้องปายหรือว่าน้องๆขายออนไลน์อยู่ เอกสารนี่บ่ต้องหาหลายแค่มีเพจเป็นของเจ้าของจ้ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เอานั่งคุยกันก่อนยาวละยาวละวันนี้ยาว
เอานั่งก่อนนั่งก่อน
ยาวยาว
รอยืนอยู่ยืนโดนแล้วปวดขาแล้วนี่
อ่ายืนโดนไม่ได้นะโดนอะไรอ่ะยืนแล้วโดนอะไรเอาเขาโดนอะไร
ไม่โดนอะไรไม่โดนอะไรไม่โดน
ไม่โดนอะไรนะอ๋อ โอเคโอเคเห็นบอกยืนโดนแล้วปวดขาอะไรโดนเดี๋ยวจัดให้
แต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอถามเนี่ยจ้ะ
จ้ะ
เป็นรปภนี่ออกได้บ่
รปภรปภถ้าเป็นของบริษัทก็จะมีเดี๋ยวนี้บริษัทรปภเขาจะเป็นสลีป
โอ้
รปภแม่บ้านอย่างเงี้ยได้เลยเป็นสลีปสลีปทีนี้ก็ต้องมี หนึ่งบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
อ๋อสำเนาทะเบียนบ้าน
นะฮะบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ ร้อยเอ็ดจังซี่เด้
ร้อยเอ็ดก็ทะเบียนบ้านถ้าไม่ได้เอามาก็เดี๋ยวขอคัดที่ทางอำเภอนี้ก็ได้
อ๋อซุมื้อนี่ง่ายเนาะจ้ะง่าย
ไม่ต้องกลับไปบ้าน ง่ายง่ายนิดเดียวแล้วก็สลิปถ้าบางคนเขาเป็นสลิปก็เอาสลิปมาย้อนหลัง
คันบ่มีเด้จ้ะ
คันบะมีก็จะเป็น ใบ รับรองเงินเดือน
อ๋อใบรับรองเงินเดือน
สามารถใช้ใบรับรองเงินเดือนได้
ให้ไผออกให้รับรองเงินเดือนนี่
หัวหน้าเจ้านายที่ทำงานเราให้เขาออกให้ว่าเขาทำงานที่นี่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เซ็นรับรองมา
โอ้ให้หัวหน้าออกให้ อ๋อ อ๋อ นึกว่าไปขอนำเซเว่นก็ได้
แล้ว ไม่ได้ไม่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้อ่าฮะ
โอ้บ่ได้จ้ะ แล้วก็สมมุติว่าคันเป็นรถพุ่มพวงจั่งซี้
รถพุ่มพวงก็ต้องมีจุดประจำ
จ้ะ อ๋อมีจุดประจำ
จุดใหญ่ๆเลยว่าเขาประจำอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหน
อ๋อจ้ะ
ตลาดไหนบ้างหรือว่าไปตามหมู่บ้านไหนเวลาใดบ้าง
เป็นรถมอไซค์ก็ได้หรือว่ารถ ไปต้องเป็นเน้นรถ
รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้แต่ว่าต้องคือหลักๆก็คือต้องมีคนรู้จักเราเพราะว่าพวกนี้เขาจะลงเช็คพื้นที่อะค่ะว่าคนอะที่เขาซื้อของอะไรกับเราเงี้ยรู้จักเราจริงไหมเราอะทำอาชีพนี้มาเนิ่นนานจริงไหม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ว่ามาแล้วปูดป้อยโป้งไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ถอยอย่างเดียว เอิ้นก็บ่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
<laughs> จ้ะโอ้แบบนี้ก็ง่ายคือกันเนาะจ้ะออกได้หมดเนาะ
ก็ไม่ทัน แบบนี้ก็ง่ายค่ะใช่ค่ะ เดือนนี้เลย
เดือนนี้มีโปรหยังดีบ่
เดือนนี้มีโปรเลยถ้าสมมุติว่าจองแล้วจัดไฟแนนซ์ภายในเดือนนี้เลยมีวันแห่งความรักจ้า
วันแห่งความรักคันเราบ่มี แฟนนี่เฮ็ดจั่งใด
ไม่มีแฟนก็สามารถกู้ร่วมได้
กู้ร่วมได้
ในกรณีที่คนซื้อหลักเนี่ยมีประวัติการผ่อนเป็นของตัวเอง ไม่ใช่แม่ผ่อนแล้วเราไปบอกอ๋อมีประวัติเป็นการผ่อนอยู่ แต่ว่าไม่ใช่ชื่อเขาเป็นชื่อของแม่อย่างนี้ก็ไม่ได้ประวัติเครดิตนี่ก็คือเป็นของใครของมัน
อ๋อ อ๋อ
ของใครของมันถ้ามีประวัติการผ่อนแล้วเนี่ยเดือนนี้ไม่ต้องดาวเลย
จ้ะ
ที่ 19,000 ที่บอกมาใน คลิปเดือนนี้หรือว่าโปรโมชั่นเดือนนี้ไม่ต้องดาวเลยนะคะถ้ามีประวัติการผ่อนนี่จัดแบบฟรีดาวไปเลย
จ้ะ บ่ต้องถือเงินมาจักบาทก็ออกรถได้
บ่ต้องถือเลยใช่ค่ะแต่
โอ้ตั๋วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนเขาบ่รู้ว่ากู้ร่วมกับค้ำมันเป็นจั่งใดจ้ะ
ตัว กู้ร่วมนี่ก็คือว่าจะเป็นสายตรง พ่อแม่
จ้ะ
สามีภรรยา
จ้ะ
หรือว่าบุตร
อืม
ผัวเมีย
ผัวเมียต้องเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
อ้าวง่ายๆผัวเมีย้กัน
โอ ผัวเมียกัน
จดทะเบียนสมรส บางคน จดไหม
บางคนบ่จดเดะบัด
ไม่จดไม่จดมีลูกด้วยกัน
มีลูกนำกันก็ได้
เอาใบเกิดลูกก็ได้
อ
เอาใบืเกิดลูกก็ได้แต่ถ้าไม่มีบุตรร่วมกันแล้วก็ไม่ได้จดนี่ก็
ม ใบเกิดลูกก็ได้
ต้องมี เอกสารนิดนึงอ้างอิงถึงการอยู่ร่วมกันมาแล้ว5 ปี 10 ปีอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อจั่งซั้นก็ดีแล้วเป็น
บางคนเขาก็ไม่จดแต่เขามีรูปถ่ายงานแต่งมั่นผูกข้อไม้ข้อืมือก็สามารถเอามาประกอบเอกสารได้
อ ม จ้ะ แล้วก็คนค้ำเดะบัดนี้
คนค้ำจ้ะก็คนค้ำก็โดยทั่วๆไปก็คือ เหมือนคนซื้อเลยมีบัตรประชาชนมีสลิปหรือว่าใบรับรองเงินเดือนหรือแล้วก็
อืม
statement statement นี่ก็สำคัญเนาะ
อืมสเตตเมนต์
เดี๋ยวนี้ก็ขอออนไลน์ได้แล้วอะไรก็ง่ายไปหมดขอออนไลน์แล้วก็เราก็มีหน้าเลขที่บัญชี เพื่อให้ทางธนาคารเนี่ยเขาตรวจสอบว่าโอเคมันตรงกัน
อ๋อ แล้วก็คัน
ก็ได้ จะง่ายๆ
คนเพิ่นมาฝากบัญชีนี่เพิ่นเอาไปเสี่ยงไว้นำตาหมากเสี่ยงไว้นำหมอนจั่งซี้
โอ้โหเอาย้ายมาจากหมอนเข้าธนาคาร
ต้องย้ายมาต้องเอามาเข้าธนาคารแม่นบ่
ย้าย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 แล้วก็มานอนแช่ในธนาคารแทนหมอนสัก 2-3 วัน
อ๋อไป ไว้จั่งซั้นบ่ได้บ่
ไม่ได้เราจะได้เห็นไงว่าการเดินบัญชีของเราเนี่ยเอามีเข้ามีออกมีการเดินบัญชีธนาคารเขาก็จะได้ประเมินรายได้ถูกประเมินรายได้ถูก
บ่ได้ อ๋อ อืม โอ้จั่งซั้นนี่เองเพราะว่าบางคนเพิ่นเอาไปเสี่ยงไว้ในหมอน10ปี20ปีจั่งซี้
เดี๋ยวปวกขึ้นเลย
ปวกจ๋อใช้บ่ได้บางทีไฟไหม้
ปวกจ้ะ ไม่ได้ใช้อีก
ไฟไหม้ไปหมดเลยเงิน <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแบบพนักงานโรงงานจั่งซี้แหมจ้ะส่วนมากนี่สิหลาย
พนักงานโรงงานโอ้ง่ายเลยทีนี้ง่ายเลย
แม่นบ่จ้ะ
บัตรประชาชนสลิปสักใบ
อ๋อ
สักใบนึง
ใบเดียว
ครึ่งใบไม่ได้ขอสักใบ
ใบเดียวก็ได้เลยแม่นบ่
เลย
แสดงว่าหม้องนี้ออกง่ายเดะ
ออกง่ายค่ะแต่ต้องพูดกับเราตรงๆนะ
อืม บ่
เคยติดแบ็คลิสต์ไหมเคยมีประวัติการผ่อนไหมอะไรอย่างนี้
คัน จ้ะ
ต้องบอกเราตรงๆเลยเราต้องคุยกันตรงๆ
อ๋อ บอกบ่หมดแม่นบ่
บอกให้หมดเลยติดอะไรไม่ติดอะไรเราจะได้หาทางธนาคารที่เขา
อืม อืม
รองรับ
อ๋อ
ให้กับลูกค้าถูก
จั่งซี้นี่เองเนาะ
ต้องคุยกันตรงๆว่า
อืม
เราติดอะไรเราผ่อนอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะรายรับรายจ่ายเป็นยังไงคุยกันซื่อๆว่าซื่อๆเลย
คุยกันซื่อๆเลย เว้าซื่อๆเลยเว้ากันตรงๆกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่า
มีอย่างก็ว่าซื่อๆ
มีเครดิต เป็นพนักงานโรงงานมีเครดิตแต่บ่มีเงินดาวน์นี่ออกได้บ่
ฟรีเลยฟรีเลย
ฟรีเลยอันนี้ก็ฟรีเลย
ถ้ามีเครดิตฟรีดาวไปเลย
ว่าย่างขึ้นมาเต้นรถซื่อๆย่างขึ้นมาก็ได้รถกลับบ้านเลยนี่
ฟรีดาวไปเลย ย่างขึ้นมาก็ได้รถกลับ
โอ้แล้วก็การจัดไฟแนนซ์นี่ใช้เวลาโดนบ่จ๊ะ
ถ้าเอกสารครบไม่เกิน3 วันก็รู้เรื่องอะค่ะ
อย่างหนึ่งนี่สำคัญเลย คนอยู่ทางร้อยเอ็ดทางขอนแก่นยโสทางพุ่นเพิ่นอยากได้รถแต่เพิ่นบ่สะดวกมา
โอนมาจองรถเลยค่ะสำหรับโปรเดือนนี้นะ
ต้องเสียเวลามาเลยแม่นบ่
ไม่ต้องเสียเวลามาเลยอยู่บ้านเลยรอเซ็นจัดไฟแนนซ์ที่บ้านเลยเรามีบริการถึงที่เลย
นี่ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ฟังไว้เด้อนี่พี่ป้าน้าอาผู้ใดอยากได้รถบ่ต้องเสียเวลาค่ารถเมล์น่ะ500-600พุ่น นี่โอนมาให้เพิ่นนี่ขอ
เฉพาะเดือนนี้เลย
โปรโมชันให้พี่ป้าน้าอากับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางบ้านอีก
โปรโมชั่นเดือนนี้จองแถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
มีแถมพร้อมบ่
ให้3 รอบเลยอะ
ฮะ
เฉพาะเดือนนี้นะเรารักกัน
ให้หลายแท้ อยู่บ้านนอกพุ่นนี่ต่างจังหวัดพุ่นนี่
ใช่เราไปถ่ายให้ถึงหน้าบ้านเลยอ่ะครั้งแรกเราจะถ่ายให้ที่เต็นท์เลย หรือว่ายังไม่อยากครั้งแรกยังไม่โดนใจ
อืม บ่โดนใจ
ไปถ่ายหน้าบ้านเลย
ฮอดเรือนเลยบ่
ไปถ่ายหน้าบ้านเลยจะได้ สบายใจว่าเรามีการมีรถโมบายเคลื่อนที่เนี่ยไปถ่ายที่หน้าบ้านให้เลย
อื ม อยู่นำป่านำดงนี่ก็ถ่ายได้หมด
ได้เรามีสาขาที่เขาทำคอนแทคกับเราทั่วประเทศเลย
อ๋อ
อยู่ที่ไหนก็ได้แล้วก็ของเรามีประกันเกียร์เครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าให้ด้วย
อืม ประกันให้อีก
ประกันให้อีก3 เดือนไม่ว่าจะไปยโสธรร้อยเอ็ดขอนแก่นพัทลุงนะคะสามารถคุยกันได้
อืม เนาะ
ไม่ต้องขับรถขึ้นมา
บ่ต้องขับรถมาพร้อม
ไม่ต้องขับรถขึ้นมาหาช่างหาอู่ที่ใกล้เคียงได้เลยแล้วเราก็มาจอยกันเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าเรื่อง
อ๋อ อื มจั่งซี้นี่เอง
การไอ้นี่ เราโอนไปให้ลูกค้าเลยอันนี้เดี๋ยวแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1 ปี
มีแถมอีกบ่นี่
แถมไปเลย
เป็น
ไปขับรถตี 4ตี 5ตี 2ตี 3ตี 1ยางแตก
อืม
ตามเขามาโหลด
ตามมาเลยแม่นบ่
ตามมาเลยตามเขามาทำ
แล้วเสียเงินบ่
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
บ่เสียนี่แหม
ไม่เสียเลย
อีหลีนี่บ่
5 ทุ่มตายแล้วขับไปกลางทุ่งลืมเติมน้ำมัน
เฮ็ดจั่งใดบัด
หมดเลย
เฮ็ดจั่งใดบัด
โทรตามเข้ามา
เสียเงินอีกบ่
โทรเสียค่าโทรศัพท์นะ
เสีย <laughs> ค่าโทรศัพท์โทรฟรีโทรฟรี
เสียค่าโทรศัพท์ขอโทษพี่
แม่นโทรฟรี
มาตามเข้ามาเติมน้ำมันให้เรากลางป่าก็ได้
โอ้แบบนี้ก็ได้อืมดีเนาะ
รถสตาร์ทไม่ติด แบตไปหมดเปิดไฟเปิดเครื่องเสียงฮึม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 
สตาร์ทบ่ติด โอ้ม่วนไปเลย
ลืมปิด
อืม
แบตคราวนี้หมดเลย
เฮ็ดจั่งใดบัดเมียบ่ได้เดะ
เกลี้ยงเลยโหตามเข้ามา
โทรได้อีก
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอ้ย
อ๋อ
มาสตาร์ทแบตให้อ๋อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ไปแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอยากเปลี่ยนเยอะๆเปลี่ยนจะเปลี่ยนครั้งที่3อีกรอบนึง
อ้าวเว้าผิดแล้วเว้าผิดแล้วใจเย็นๆ อ๋อ เนี่ย อย่าพอแล้วแล้วก็คัน ยางแตกเด้บาดไปแก่ข้าวหลายๆจั่งซี้ยางแตกเฮ็ดจั่งใด
ยางแตกเขาก็มาดูให้มาทำให้ถ้าเราวันนั้นลืมเอายางอะไหล่ไปเดี๋ยวเขาหาให้
หาให้ฟรีเลยบ่
หาให้แล้วเราก็ให้ค่ายางเข้าไปเพราะว่าเขาต้องไปซื้อยางใหม่มาแต่ถ้าเรามีอยู่แล้วนี่ไม่ต้องเลย
อ๋อ ฟรีอีก
ฟรีเลย
โอ้ฟรีหลายอย่างตัวนี้
เขาจะมาจากไหนก็ช่างเขาเขาจะไปจากเชียงใหม่ไปทำที่พัทลุงเรื่องของเขา
บ่ต้องให้เขาเลยบ่
ไม่ต้องให้เขาเลย
อ๋อ
ทีเนี้ยเราก็มีรถขับต่อไปได้สบายสบายเลย
อืมแล้วอันที่ว่าโปรโมชันอันนี้ที่ว่าแถมนี่ให้โดนปานใด
เดือนนี้
ให้เดือนนี้แม่นบ่
เดือนแห่งความรักเลยให้เดือนนี้เลย
อ๋ อ เต็มๆเลยแม่นบ่อ๋อ
เต็มเต็มเลย ถ้าเดือนหน้าดูคลิปแล้วเอ๊ะเราเลยเดือนไปแล้วเราต้องรอติดตามชมโปรใหม่
อ๋อเป็นนี่
แต่อันนี้โปรสำหรับเดือนนี้เลยมีโปรกันเป็นเดือนๆไปนะคะสำหรับ
อืม เป็น
วันนี้เป็นโปรแห่งความรักเราก็จะเน้นเรื่องความปลอดภัยนี่สูงสุดเลยนะให้ลูกค้าสบายใจว่าขับรถออกไปรถได้รถดีมีคุณภาพนะคะแล้วก็
อ๋อจ้ะ
ออกง่าย
ออกง่ายแม่นบ่
ออกง่ายออกง่าย
เดี๋ยวพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เด้อพี่ป้าน้าอาผู้ใดที่มาอยู่กรุงเทพนี่ บ่ทันมีรถเมียบ้านสงกรานต์นี่บ่ได้ไปกินสาปลานำเขาเด้ฟ้าวมาเอาโปรเขาดีอยู่นี่แล้วรถพวกรถบรรทุกรถกระบะใส่คอกใส่หยังนี่เขามีบ่จ๊ะ
มีหมดเลยค่ะรถตอนเดียวจะไปบรรทุกวิ่งเคอรี่ลาซาด้าอะไรได้หมดเลยรถส่วนบุคคลอย่างนี้ก็มีรถครอบครัว7ที่นั่งก็มี
อืม อืม เพราะบางคนน่ะเขาอยากได้รถกระบะ
รถกระบะนี่มีเยอะเพราะว่าเราทั้ง 3สาขาเนี่ยสาขาลำลูกกาคลอง7สาขารามอินทรา90สาขาเสรีไทย70เนี่ยโอ้รถ200กว่าคันเลือกกันไปเลือกกันไป
เขา อืม จ้ะ อ๋อ ทีนี้บางคนเขาอยากได้รถกระบะ
อือฮึ
ไว้ถามเวลากลับบ้านสงกรานต์จั่งซี้
อืม
เขาเอาไปหยังหูบ่
อือฮึ
เอาไปลักข้าวแม่ไปขาย
ว้าว
บ่มีค่ารถกลับมา
ว่าสั้น
กินเหล้าหมดแหม
เอา มันจะไอแปลกๆนะ
นั่นล่ะแบบนั้นล่ะเขาไปลักเขาแม่ไปขาย
โอ้
แล้วอันเห็นแวบๆแม่จ้ะ อยู่หน้ารถนี่มันคืออิหยัง
โปร
ดอกเบี้ย0%
ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน อันนี้จุดไฮไลท์ของเดือนนี้เลย
0%เลยบ่
0% 12 เดือนค่ะ
บ่ต้องเสียดอกเบี้ยก็ออกได้บ่
ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย 0% 12 เดือนค่ะ
โปรนี่มันน่าสนใจเดี๋ยว
สมมุติว่าเราเลือกผ่อน 4 ปี เลือกผ่อน 4 ปี ปีที่ 1 ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลย
บ่เสียดอกเบี้ยเลย
ใช่ แล้วเราก็ไปเสียเอางวดที่ 13 ประหยัดไป 1 ปี
ปีบอกเพิ่นหมด
สบายๆ
แฮ่งเจ้าตั๋วเจ้าแฮ่งบ่ได้รถเด้อข้อยสิบอกให้เจ้าต้องเว้าความจริงกับเพิ่นไปเลย่
ใช
ซื้อได้บ่ได้เพิ่นสิบอกเจ้าเอง
ใช่ค่ะจับได้บอกได้จับไม่ได้เราช่วยแนะนำให้เต็มที่เลยที่นี่
แม่นอยู่คันเว้าง่าย
พูดความจริงกับลูกค้าเลย
คันเว้าง่ายจั่งซี้ก็คันพอบ่มีเงินก็สิไปหากู้ ธ.ก.ส. มาออกอยู่ <laughs> ซั้นเดะนี่
<laughs> ได้เลยได้เลย
แบบนี้ดีอีหลี
ยินดียินดี
แล้วก็มื้อนี้ก็เดี๋ยวให้ฝากแต่ละสาขาไว้ก็ได้จ้ะเดี๋ยวว่าติดต่อผู้ใดหรือว่าไปไสเปิดจักโมงอยู่หม้องใดจั่งซี้จ้ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ
ของเต็นท์เราเนี่ยขงเบ้งออโต้คาร์สาขาลำลูกกาคลอง7นะคะเปิดบริการตั้งแต่ 8:30 นเลย
8 โมงเลยบ่
ใช่เพราะว่าพนักงานที่นี่เขาไม่ได้นอนค่ะอยู่เฝ้าเต็นท์ <laughs>
ไม่ได้นอนตั้งแต่4 โมงเช้า
ยังไม่นอน 10 โมงเช้านะเปิดตั้งแต่ 8:30 นเลยถึง 6 โมงเย็นนะคะพร้อมบริการสาขาเสรีไทย 70 นะคะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นและสาขารามอินทรา 90ก็ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะไม่มีวันหยุดเลยมี
มี3 สาขาเลยแม่นบ่
3 สาขาใช่ค่ะรถเราถึงเยอะมากมาย 200 กว่าคันให้เลือก
จ้ะ แล้วเรามีทางแฟนเพจทางเฟซทางหยังนี่เพื่อคนอยู่ภาคใต้จั่งซี้เพิ่นอยากรู้ร้อยเอ็ดจั่งซี้อยากรู้
มีแฟนเพจขงเบ้ง ออโต้คาร์
ของเบ้งออโต้คาร์ของเรา
ได้
จำไว้เลยเป็นรูปการ์ตูนใหญ่ๆเต็นท์รถเพิ่นหลายๆน่ะรถเพิ่นงามๆขงเบ้งออโต้คาร์
ขงเบ้ง ชื่อนี้มีแต่รถดี
แม่นอยู่มีแต่โปรโมชันดีๆได้ยินข่าวมา
ใช่มีแต่โปรโมชั่นดีๆมีแต่รถดี
ผู้ใดสนใจจั่งใดก็สอบถามเข้ามาได้ตลอดเวลาเลยมีแอดมินมี ลูกหลานพี่น้องบ้านเราล่ะคอยตอบอยู่ สิมักรถรุ่นใดอยากได้รุ่นใดถามเข้ามาเลย รถทุกคันมีเจ้าของรถเจ้าอะ ยี่ห้อใดรุ่นใดถามเข้ามาได้จ้ะจั่งใดก็มื้อ
นะคะติดต่อด้านล่างได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรของเจ้าหน้าที่แอดมินไว้ได้นะคะ
ตาม มื้อนี้ก็ฝากให้ยายฝากช่องไว้ก็ได้
ยินดีค่ะขงเบ้งออโต้คาร์นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะรถดีๆโปรโมชั่น 0% อย่างนี้นะคะมีโปรดีๆกันเข้ามาเรื่อยๆแต่สำหรับเดือนนี้ 0% 12 เดือนค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ที่พวกเราทำนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปเราจะมาทำโปรโมชั่นอะไรให้ท่านดู ติดตามชมได้เลยครับ
จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ยายนกก็ฝากไปเรียบร้อยแล้วจังไหนคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ว่าสิไปสัมภาษณ์ผู้ใดสิไปถามเรื่องหยังเกี่ยวกับไผอยากฮู้ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้ตลอดสำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย